SHERBET FUNNY
สวัสดีค่ะพ่อเอสวัสดีค่ะออมเล็ตเฌอเบ็ทวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ไหนคะออมเล็ต
อยู่ที่
ซีคอนไม่ใช่ค่ะซีคอนบางแคนะคะ
ไอคอน
เรามาดูผีนะคะออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาถ่ายคลิปเสร็จไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งคลิปนะคะ แม่อูก็จะมีรางวัลให้เขานะคะ คือซื้อขนมนะคะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะ แม่อูให้งบคนละ100 บาทเลยนะคะ ทุกคน
มีขนมอะไรแปลกๆเนาะ
อ่ะไปเลยพาแม่อูไปหน่อยนะคะ ทุกคนไป อย่าตามไปด้วยกันนะคะ ว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาจะซื้ออะไร แม่อูคิดว่าเขาจะต้องซื้ออะไรที่มันแบบ เช่น ไม่ใช่ขนมแน่นอน และแล้วนี่คืออะไรคะลูก
ไก่พ่นควัน
ออมเล็ตอยากกินไก่เหรอ ฮะออมเล็ตจะกินไก่เหรอลูกโถ เอาไอติมใช่ไหมเป็นไอติมนะ
ไม่รู้ว่า
เอาอะไรคะหนูจะเอาตัวนี้ไหม ฮะ เอาไหมคะไม่เอาไม่เอาแล้วมาทำไมอ่ะลูกพี่เขาก็เสียใจสิ เขานึกว่าเขาจะขายได้ใช่ไหมไปต่อไปนะคะเขาจะซื้ออะไรนะเดี๋ยวแม่อูจะพาไปดูนะแม่อูให้งบคนละ100 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน เมื่อกี้คุยกับพ่อเอ็มแป๊บเดียวเนี่ยกับเฌอเบ็ทหายไปไหนอ๋อนี่ไง โถ แม่อูใจหายวาบเลยนะคะทำอะไรคะลูก ติดสติกเกอร์ใช่ไหมคะอยากติดสติกเกอร์เหรอลูก สติกเกอร์นะคะ1แผ่นก็25 บาทแล้วนะคะ แล้วเฌอเบ็ทกับออมเล็ตอยากได้อะไรเฌอเบ็ทอยากได้อะไรคะลูก เอาแบบน่ารักน่ารักตะมุตะมิหรือว่ายังไงดีเอ่ย ฮะ
ใช่แต่มันจะ
อุ้ยเอา pumpkin ไหมลูกนี่เฮ้ย pumpkin น่ารักมากเลย
ไหน
นี่นี่นี่เอามาแบ่งกันคนละตัวไหม นี่นี่นี่ไง pumpkin เนี่ย pumpkin หลายตัวเลย
ไม่เอา
เอาปะไม่เอาหรอลูกนี่ pumpkin ผี นี่เฌอเบ็ทแม่อ้วให้ระวังโดนพี่เขานะลูก นี่อุ้ยอันนี้น่ารักแม่อูชอบอันนี้เอาไหมคะลูก นี่เหลืออันสุดท้ายพอดีเลยลูก น่ารักไหม
มันที่เหลือจะอันนี้
อาจจะติดตรงไหนดีลูก อ๋ออันนี้น่ารักกว่าเหรอเอานี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวมาดูเอาเฌอเบ็ทกันเลยนะคะเฌอเบ็ทนะคะหมดไป25 บาทแล้วค่ะ ยังเหลืออีก75 บาทค่ะส่วนออมเล็ตนะคะแม่อูให้เวลาประมาณ10 นาทีนะคะลูกเพราะเราจะได้ไปถ่ายคลิปอื่นกันค่ะออมเล็ตไปไหนเนาะออมเล็ตเขาจะเป็นคนที่เลือกของนานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆออมเล็ตเอาอะไรลูก เอาอะไรอ่ะ
นี่ไง มาชื่อให้ทุกอันเลยเหรอ
ซื้อให้ทุกวันเลยค่ะอยากกินอะไรก็ซื้อเลยนะคะลูก สรุปออมเล็ตเจอยังว่าอยากได้อะไรลูก ไปตามพี่ออมเล็ตไปเร็วอยากกินอะไร เอานี้เหรอ แน่ใจนะ
100 กรัม50 บาท
อันนี้ก็ได้ใช่ไหมเอาไหมลูก
50 บาทได้เลย 5 ใบ50เลยจ้ะ
เอาไหม100 เดียว เอาไหมลูก เฌอเบ็ทเอาด้วยเหรอลูก ออมเล็ตเอาเยอะไหมลูก
จะรีบตังนะคะ
นี่นะคะเยลลี่นะคะ เอาอะไรดีเนาะออมเล็ตออมเล็ตแม่อูแนะนำนี่คือชื่อออมเล็ตเลย เอาไหมเอาไหมลูก เอ้ยไม่สนใจนะเอาเพียวโฮไหมออมเล็ต เคียวโฮไหมลูกเคียวโฮ100 บาท
อันไหนคะไม่ใช่ไม่ใช่น้ำสไปซ์จ้ะ
น้ำสไปซ์ฮะเอาไหมคะ
ขอ
ออมเล็ตแม่อูแนะนำอย่างหนึ่งนะอย่าเลือกนานลูก นะเพราะว่าคนขายเขาไม่ชอบหรอกลูก
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
<laughs> แม่อูก็แนะนำให้เขากิน แบบนี้ไปเลยนะคะแต่เขาอยากกินประมาณนี้ เฌอเบ็ทเอาอะไรคะลูก เอาอะไรลูก ไม่เอาเหรอ ดูเหมือนจะอยากกินเคียวโฮนะคะเดี๋ยวแม่อูจะเลือกให้แล้วกันเลือกเองไหมลูกเลือกเองไหมแม่อูจ่ายให้ค่ะลูก เอาอันนี้นะองุ่นดีกว่า
เลยพี่จ้า
โอเคค่ะไปลูกไปต่อไปเร็วลูกไป
โอ้หมดแล้วของเราเหลืออยู่
เหรอแม่อูก็จะพาเขาไปกินข้าวที่แมคโดนัลล์นะคะเพราะว่าเขาไม่เลือกสักทีนะไปเราไปกินแมคโดนัลล์กันดีกว่าลูกไป
เขาช่วงนี้เขาประหยัดเงิน
ใช่เพราะมัน
เขาแบบว่าเสียดายเงิน
ไม่พ่อเอ็มเวลาแม่อูบอกว่าเดี๋ยวให้เงินคนละ100นะใช้ให้หมดนะก็ไม่เลือกพ่อเอ็ม
ใช่ เลือกเขาแบบอันนี้แพงอะไรเขาก็ไม่ค่อย
เลือก เลือกเยอะอ่ะแม่อูก็เลยพาเขาไปกินแมคโดนัลล์ดีกว่านะคะ
ไม่ได้ทานอ่ะ
โอเคนะคะ พ่อเอ็มออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไม่ได้กินอะไรเลยนะในงานผีนะ
ก็เลยพามากินแมคโดนัลด์
ก็ต้องมากินแมคโดนัลล์กันเหมือนเดิมเห็นพ่อเอ็มบอกว่าสั่งเฟรนช์ฟรายนะคะไซส์ XXL มาขอดูหน่อยได้ไหมคะมันเป็นแบบไหนคะพ่อเอ็ม
นี่ตัวนี้ มันมีอะไรเยอะมากเต็มกล่อง
โอ้ไม่เห็นเยอะเลยพ่อเอ็ม
รูปมันหลอก
เนี่ยเทออกมาก็คือ เหมือนเดิม ใช่ปะ ไปโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอุ้ยเฌอเบ็ทหายไปไหนอะพ่อเอ็ม เฌอเบ็ทหายไปไหนออมเล็ตลูก
ไหนไม่รู้เฌอเบ็ทไปไหนไม่รู้
ไปไหนอะ
เฌอเบ็ทหาย
เฌอเบ็ทหายไปไหนอะเฌอเบ็ทน้องไปไหนออมเล็ต
ไม่รู้ค่ะ
ออมเล็ตสรุปเฌอเบ็ทไปไหน
ไม่กดโซ
อุ้ยไปกดร้อนเหรอลูกมาปิดคลิปก่อนได้ไหม มาปิดคลิปก่อนนะคะออมเล็ตอย่าขยี้ตาเยอะค่ะลูก สำหรับคลิปนี้นะคะออมเล็ตเฌอเบ็ทแม่อูก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน <laughs> เดี๋ยวเราขอตัวไปกินแมคโดนัลล์ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ